แบบนี้หรอ
ขนมเนี่ย ก็หวานดีนะ
เอิม อร่อยใช่ไหม ถ้าอร่อย ก็กินเยอะๆสิ
อืม
งั้นฉันจะลองไปถามเขาดู
นี่ มาที่แบบนี้ครั้งแรกคงไม่ชินสินะ ลองดื่มแชมเปญนี่ดูสิ
ขอบคุณ คงจะไม่มีครั้งต่อไปแล้วล่ะ
เธอ ทำไมดูแล้วหน้าคุ้นๆจังนะ
ฮะ คุ้นๆเหรอ จะเป็นไปได้ยังไง
เหยียนลั่ว ฉันรู้นะว่าคุณป้าเร่งให้นายหาแฟนมาตลอด แต่เพื่อจะรับมือกับคุณป้า นายไม่ควรพาผู้หญิงอะไรก็ได้มางานนะ
อย่าคิดว่าเข้าใจฉันมากมาย แต่ก็อย่ามาตัดสินเขาด้วย โทษทีนะ ฉันยังมีธุระ ขอตัวก่อน
เอ๊ะ อย่าเพิ่งรีบสิ ฉันยังไม่ได้กินเค้กเลย
ปากเลอะนี่
ทำไมทำหน้าบึ้งขนาดนั้น เพราะนายฉันเลยยังกินเค้กไม่อิ่มเนี่ย
กินจุชะมัด
หลงตัวเอง
น่าเบื่อ
มีสาวๆแต่งตัวสวยเลิศมาอ่อย นายไม่ชอบฉันยังพอเข้าใจได้ แต่สาวสวยเมื่อกี้ทั้งสง่างามบุคลิกดีพร้อม นายก็ยังไม่ชอบ นายชอบคนแบบไหนกันแน่ หรือว่านายมีความชอบพิเศษเหรอ
เสี่ยวลั่วๆ
อ๋อ
ในที่สุดก็หานายจนเจอ
อ๋อ <laughs> เข้าใจแล้ว
ผู้หญิงคนนี้ใครกัน ทำไมไม่บอกฉันบ้างเลย ฉันเสียใจนะ
พูดให้มันดีๆหน่อยนะ
อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ ฉันแค่มาช่วยเฉยๆ เพื่อนนายแล้วเมื่อกี้เขาปฏิเสธผู้หญิงทุกคนเลย ฉันขออวยพรให้พวกนาย
ในสมองของเธอมีอะไรอยู่บ้างอะฮะ
เอาละไม่อยากรบกวนเวลาเธอ แนะนำตัวกันหน่อย ฉันชื่อมู่เจ๋อศัตรูของเจ้าชายขี่ม้าขาว ความฝันของสาวๆหลายคน
เออฉันชื่อลู่เหยาปีนี้
นายไปกับฉัน ส่วนเธอรออยู่ที่นี่
ทำไมล่ะ
ทำไมล่ะ ฉันส่วนเกิน ฉันไปเอง เชิญตามสบายเลย <laughs>
เฮ้ย ปล่อยได้แล้ว